สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เล็กมากมีสถานีพระเครื่อง ได้นำพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จัดสร้างและเทหล่อโบราณ ภายในวัดสะพานสูง โดยอดีตท่านเจ้าวาดหลวงพ่อทองสุขอินทสาโร ในปีพศสองพันห้าร้อย คุณผู้ชมครับ พระรูปหล่อโบราณรุ่นนี้น่าบูชายิ่งนัก ชนวนโลหะที่จัดสร้างนั้นเข้มขลัง โดยเฉพาะที่พิเศษสุดคือ ตะกรุดโสรบมงคลทองแดงของหลวงปู่เอี่ยมแท้ๆ ได้ใส่เบ้าหลอมหล่อลงไปด้วยกันสี่ดอก นับเป็นสุดยอดชนวนมงคลยิ่งนัก ยิ่งถ้าได้ลงกล้องส่องดูกันดีๆ อาจจะเห็นชนวนสีทองแดง ที่เป็นตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็เป็นได้ พระรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมนั้น ท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจถึงการจัดสร้างก่อนว่า พระหล่อโบราณต้องทำหุ่นเทียนก่อน และหุ่นเทียนของพระรุ่นนี้มีบล็อกแม่พิมพ์แบบเบ้าประกบ ดังนั้นบล็อกมีประกบด้านหน้าและด้านหลัง ระหว่างประกบจะเกิดคลีบตรงกลาง เมื่อนำหุ่นเทียนไปติดกับก้านเข้าช่อ ทาขี้งัวเข้าดินไทย เทโลหะที่หลอมสำรอกหุ่นเทียนออกมาเป็นองค์พระ ตัดก้านชนวนเจาะรูอุดกิ่ง นี่คือวิธีการจัดสร้างพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมรุ่นนี้ ในส่วนของฐานองค์พระนั้นก็มีการตัดช่อแต่งตะไบเจาะรูอุดกิ่ง มีทั้งฐานเตี้ยฐานสูง แล้วแต่จะเลือกเล่นหาในความนิยมเฉพาะบุคคลไป จะฐานเตี้ยฐานสูงล้วนเป็นพระที่ออกมาช่อเดียวกันทั้งสิ้น มาถึงบทสรุปการดูพระแท้พิจารณากันอย่างไร ก็คือต้องดูคราบเบ้าหล่อดินไทย คราบขี้งัวหล่อโบราณ การยุบย่นของโลหะ ผิวที่เป็นรูพรุน เนื่องจากการเข้าดินไทยที่ไม่ปราณีต จึงเป็นเสน่ห์ในการพิจารณาพระรุ่นนี้ คุณผู้ชมครับ แต่จุดตายจุดซื้อขายของพระรุ่นนี้ อยู่ที่ฐานครับ มีการตอกโค้ดปูเอี่ยม จะตอกลึกหรือตอกตื้น จะคมชัดหรือไม่คมชัดบ้าง ท่านต้องจดจำฟอนต์ตัวอักษรให้แม่นนะครับ ดังตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้ โค้ดปู่จะไม่ติด แต่เอี่ยมติดชัดดี เป็นหลักพิจารณาการดูพระแท้ได้เป็นอย่างดีในตัวอย่างคลิปวิดีโอนี้ อีกหนึ่งข้อสำคัญเป็นจุดซื้อขายของพระรุ่นนี้ก็ว่าได้ คือรูอุดกิ่งของพระรุ่นนี้ ลองจดจำกันดูนะครับ มุมเหลี่ยมของรูอุดกิ่งต้องจำให้แม่นๆ รูอุดกิ่งของพระหล่อโบราณรุ่นนี้ไม่กลมทีเดียวนะครับ ลองสังเกตดูดีๆจากตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้ สุดพิเศษสำหรับพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ที่หาชมได้ยากน้อยองค์ทีเดียว คือจานมือลงยันอัดแน่นพุทธคุณอีกครั้งโดยหลวงพ่อทองสุขอินทสาโรผู้ที่จัดสร้างพระรุ่นนี้แต่จะเป็นการจานอักขระเลขยันอะไรนั้นท่านผู้ชมลองพิจารณาดูกันนะครับ ว่าสุดยอดแค่ไหนเป็นพระรูปหล่อสุดยอดเมืองนนท์รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย